สวัสดีครับ ผม ครูปู KP Howto คลิปนี้ อยากจะมาระบายความรู้สึก ในการที่ ทำ YouTube เรื่องอย่างนี้ครับ เมื่อผมเปิดผ่านรายได้ของ YouTube โดยประมาณสัก เดือนพฤศจิกายน แล้ว YouTube ก็บอกว่า ช่องของผมเนี่ยมีการเข้าดูแบบผิดปกติ ซึ่งเราก็ไม่เข้าใจหรอกครับ ว่าผิดปกติตรงไหน พยายามแชทไปถามก็ไม่ได้รับคำตอบที่ ชัดเจนเขาก็บอกว่าผิดกฎชุมชน ผิดกฎชุมชน ผมไปอ่านดูกฎชุมชนทั้งหมดเลยครับ ท่านผู้ชมเชื่อไหม ว่ามีอีกหลายช่องเลยครับที่ผิดกฎชุมชนอย่างชัดเจน แต่เขาเหล่านั้นกลับสร้างรายได้ได้ เป็นกอบเป็นกำ แต่ช่องใหม่ๆอย่างผมคนติดตามไม่กี่พันคนค่าโฆษณาเข้าวันละไม่ถึงเหรียญ ไม่ถึง1เหรียญดอลลาร์ มาจ้องกันจังครับ อันนี้ผม ขอใช้พื้นที่ตรงนี้ระบายให้ทุกคนทราบเลยคนที่เป็นยูทูบเบอร์ใหม่ๆ ถ้าท่านไม่ใช่คนดังไม่ใช่เน็ตไอดอลหรือเป็นใครที่จะมาทำ YouTube และที่สำคัญถ้าตั้งใจทำเอง น้อยครับ ที่จะประสบความสำเร็จในสาย YouTube บางคนที่เขาสำเร็จแล้วก็พูดได้ครับ ว่าโอ้ YouTube มันทำรายได้เยอะ นั่นคือคนที่เขาสำเร็จแล้วทำมาก่อนกฎใหม่ที่จะออกมาด้วย บางคนได้รายได้ 3,000 4,000 เหรียญต่อเดือน ก็โอเค อันนั้นคือคุณมีคลิปที่ติดตลาดแล้ว สามารถ เพิ่มยอดคนดูหรือว่าได้รายได้ได้มั่นคงแล้ว แต่คนช่องใหม่ๆอย่างพวกผมเนี่ย มันต้องฝ่าฟันอีกเยอะครับ แล้วกว่าจะไปถึงจุดที่มีรายได้ พอจะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องได้เนี่ย มันไม่รู้ว่าต้องนานแค่ไหน โดนดองรายได้ โดนฟีดรายได้ โดนแช่รายได้ โดนปิดกั้นการมองเห็น ไม่โดน YouTube ดันคลิปขึ้นไปฟีดหน้าแรก ต่อให้ทำ SEO ระดับเทพขนาดไหน หรือทำคอนเทนต์เนื้อหาดีขนาดไหน การที่ถูกดันถูกมองเห็น ก็น้อยครับ เพราะนั้น ผมไม่โลกสวยนะ แต่ผมไม่ทิ้งช่องนะ ถามว่าหลังจากนี้ผมทำคลิปต่อไหม ผมแค่บ่นฮะ แต่ผมก็ทำไปเรื่อยๆครับ มีคนดูก็ดู ไม่มีคนดูผมก็ทำไว้บันทึกไว้ เป็นเรียกว่า ให้ครั้งหนึ่งว่าเราก็เคยทำ YouTube นะ ทุกวันนี้ก็มีทั้งผู้เลิกติดตาม ไม่มีผู้ติดตามใหม่ เพราะอะไรครับ YouTube ไม่สนับสนุนคล้ายๆกับว่าเหมือนไม่ส่งช่องเราขึ้นหน้าฟีด ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ว่ากัน แต่พอผมกลับมาเทรดแล้วผมก็อัปเดตระบบเทรดของผม ผมจะให้ดูรายได้ 3 วันที่ผ่านมานะครับ ผมเทรดทองคำตอนนี้ ผมจะเลื่อนให้ดูรายได้เทรดที่เขียวๆนี่คือถึง TP นะครับ แต่โอเค ระบบเทรดของผมมีทั้งไม้ที่เป็นลบเนี่ย ไม้ทั้งที่เป็นบวกอย่างนี้ครับ แต่ผลรวมสรุปสุดท้ายครับ ดูกันตรงนี้ดีกว่าครับ profit 110 เหรียญดอลลาร์นะครับ นั่นหมายความว่าอย่างไรฮะ ผมกำลังจะบอกว่า ผมเทรดได้มากกว่าผมมารอความหวังจาก YouTube แบบลมๆแล้งๆสำหรับช่องใหม่ๆและที่ไม่ดัง แล้วแถมโดนแกล้ง และแถมโดนกดอะไรที่แบบผมไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องโดนเนี่ย เราไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ก็โดนนะ เขาบอกว่ามีการดูแบบไม่ถูกเหมือนประมาณว่ามาปั่นช่องมาดูอะไรโอ้โหสารพัดผมบอกเลยว่าแล้วช่องใหญ่ๆเขาทำ playlist ให้แฟนคลับดูทำไมไม่ผิดล่ะ แล้วแฟนคลับเขาวนดูอย่างนั้นน่ะ ก็เขาดังไงใช่ไหม เขาออกมาซิงเกิลอะไรมาปุ๊บ คนก็มาสร้าง playlist ดูทั้งซิงเกิลทั้งอัลบั้มของเขา แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร แฟนคลับวนดูอย่างนั้น 24 ชั่วโมง ผิดไหมล่ะ อันนั้นเป็นการดูผิดปกติเหมือนกันนะครับ เพราะวนดูซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกเป็น playlist เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่างช่องใหม่ของผมเนี่ย ถ้ามีคนชอบแล้วเขามาสร้าง playlist คลิปทุกคลิปในช่องผมแล้ววนดูอย่างนั้น ทำไมถึง YouTube ถึงบอกว่าผิดล่ะครับ มันก็เป็นเคสเดียวกันเนี่ย เพราะฉะนั้นคำตอบมันก็ชัดเจนเลยว่า ก็ช่องเราไม่ดังไง โฆษณายังเข้าไม่เยอะ ก็เลยจ้องจับผิดได้ กลั่นแกล้งได้ ผมเลยบอกว่าคนที่ทำคลิปทำช่อง YouTube ใหม่ๆ ถ้าคุณทำแบบคลิปแบบใสซื่อใสสะอาดผมบอกตรงๆเลย เกิดยาก ก็เอาเป็นว่าทิ้งท้ายไว้อย่างนี้ดีกว่าครับ ใครที่ตั้งใจทำก็ทำไปเถอะ แต่ถ้าเจออุปสรรคก็อย่าท้อนะแต่สำหรับผมตอนนี้ YouTube เหลือผม ถือว่าเป็นแค่สถานที่เอาไว้ให้ผมอัปเดตเพจกันแล้วกัน <laughs> ไม่ซีเรียสแล้วครับท่านผู้ชม เรื่อง YouTube มีคนดูก็ดู ไม่มีก็ไม่เป็นไร ก็ทำไว้เพื่อความสุขส่วนตัวครับ